ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สจ.คนดังเมืองสุพรรณ ไฟคลอก พร้อมลูกและภรรยา 11 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุไฟไหม้บ้านพักหลังหนึ่ง บริเวณถนนพระพันวษา ตำบลท่าพี่เลี้ยง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิง จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น เป็นร้านขายของ เครื่องมือช่าง เครื่องมือไฟฟ้า เจ้าหน้าที่ระดมกำลังฉีดน้ำเพื่อทำการควบคุมเพลิง เบื้องต้นทราบว่ามีผู้อาศัยในบ้าน 4 คน เจ้าหน้าที่จึงได้พยายามติดตามหาผู้ที่พักอาศัยอยู่ภายในบ้าน ซึ่งในตอนแรกยังไม่พบ เนื่องจากทางพ่อพยายามโทรหาและติดต่อไม่ได้ โดยผู้พักอาศัยภายในบ้านหลังกล่าวประกอบไปด้วย นายภูสิทธิ์รุ่งโรจน์ชัยพร อายุ 52 ปี ผู้สมัครสจ.เขต 1 และเป็นสจ.เขตดัง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี นางกนกวรรณรุ่งโรจน์ชัยพร 49 ปี นายธีรวัฒน์รุ่งโรจน์ชัยพร อายุ 16 ปี แล้วก็นางสาววรสิริ รุ่งโรจน์ชัยพร อายุ 24 ปี เจ้าหน้าที่ดับเพลิงขึ้นไปช่วยชีวิตและกำลังติดต่อตามหา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่พบทั้ง 4 รายค่ะ ล่าสุดเวลาประมาณ 10 นาฬิกาได้มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตรวจพบร่างผู้เสียชีวิต 4 รายภายในบ้าน โดยบริเวณบันไดชั้น 2 พบร่างผู้เสียชีวิตคือนายภูสิทธิ์ ส่วนที่ห้องนอนชั้น 3 พบร่างนางกนกวรรณ นายธีรวัฒน์ แล้วก็นางสาววรสิริทั้งหมดเป็นพ่อแม่ลูกกัน ส่วนความคืบหน้าอื่นๆจะรายงานให้ทราบต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ